ท่านผู้ชมที่เคารพครับเช้านี้ผมมายืนอยู่ที่คูสุด หนองหานสกลนคร ผมมาตั้งแต่เวลาประมาณ ก่อน6โมงเช้า6โมง28 นาทีพระอาทิตย์ก็สาดแสง แต่ตอนนี้เลยเวลามามากแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาในท้องฟ้า โชคดีที่มีเมฆมาบดบังทำให้แสงตะวันนั้น จากแผดกล้าก็ลดความร้อนแรงลง ผมเห็นพี่น้องมาเที่ยวมาออกกำลังกายมารับพลังอยู่ที่คูสุด เป็นเส้นทางเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยาน รู้สึกดีใจมากว่าสกลนครเนี่ยมีของดีมากมายมหาศาล นครพนมเขาจะ นิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตอยู่ริมโขงตักบาตรริมโขง ต่อไปนี่ถ้าหากว่า เราจะมีโครงการนิมนต์พระสงฆ์ มารับบิณฑบาต อยู่ที่คูสุดในวันสำคัญ ถ้าให้ท่านมาบิณฑบาตยามเช้า ที่นี่ก็คงจะคึกคักถ้ามาทุกวันนะแต่ถ้าหากว่ามีเทศกาลอย่างปีใหม่ที่จะถึงนี้ หากมีการทำบุญตักบาตร รับพลังจักรวาลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ให้ศีลให้พรยามเช้า บายสีสู่ขวัญ พากันกินข้าวกินปลาร่วมกันของไทยสกลเนี่ยจะทำให้ เกิดเป็นนิมิตหมาย ที่เราใช้ประโยชน์ของคูสุดได้อย่าง มากมายหลายอย่างหลายโอกาสหลายกิจกรรมนะครับ นกที่มาบินโฉบไปโฉบมาเนี่ยผมก็ไม่ได้จ้างให้มานะ นกมาเอง มันสวยงามมาก ลมก็พัดแรงตามสมควรนะแต่นกก็มาโฉบเริงระบำทาตะวันฉาย ดวงอาทิตย์สาดแสง แรงบ้างอ่อนบ้างนกก็ลีลา บินพลิ้วไปพลิ้วมาแล้วก็ลงที่ น้ำหนองหาน ท่านจะหาจังหวัดไหนในประเทศไทยเนี่ย บึงบรเพชรก็สวยงามนะครับอยู่ที่ อำเภอเชียงแสนก็สวยงามนะครับ แต่ที่สกลนครเนี่ย หนองหานใหญ่ที่สุดในเขตอีสาน จังหวัดอื่นนี่เขาเสียดาย โอกาสมากที่เขาไม่มีธรรมชาติ ทั้งเทือกเขาภูพานและหนองหานเป็นทำเลงามบริสุทธิ์ เราดูนี่ดอนสวรรค์น้อยนี่ดอนสวรรค์ใหญ่ แล้วก็มีเกาะดอนอื่นๆมากมายประมาณ 38 นะครับ แต่ขึ้นลงตามระดับระบบน้ำนี่ดูนี่นกมาอีกแล้ว นี่ผมก็ไม่ได้จ้างเขามานะเขามาบินให้ผมดูฟรี โอ้ยท่านผู้ชมจะหาไหน ตอนเย็นๆเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกก็ มารับพลังสุริยเทพ มารับพลังจักรวาลสกลนครในเมืองแห่งการรับพลังจักรวาล ธรรมชาติบริสุทธิ์สงบแล้วก็มี คนจิตใจดีงามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือแบ่งปัน ท่านคนสกลนครถึงกลายเป็นคนที่มี บุคลิกที่รับเอาทุกคนทุกภาคทุกส่วนเข้ามาสังเกตนะครับ มีคนหลากหลายชนเผ่ามาอยู่ด้วยกัน มีวัฒนธรรมผสมผสานทั้งของจีนบ้าง ของ เวียดนามบ้างของชนพื้นเมืองบ้าง แล้วก็ยัง มีเรื่องของศาสนาที่ก็ไม่ได้รบราฆ่าฟันกันนะครับมีแต่ความเอื้ออาทรเป็นพี่เป็นน้องกัน นี่แหละถึงบอกว่าสกลนครเนี่ยดินแดนแห่งการแสวงหา ท่านอยากจะหาความสุขให้มาหาที่สกลนครท่านอยากจะหาความรวยก็ให้มาที่สกลนคร ท่านอยากจะหามิตรภาพก็ให้มาที่สกลนคร สกลนครดินแดนแห่งการแสวงหาสกลนครดินแดนแห่งมิตรภาพน้ำใจสกลนครเป็นดินแดนที่ท่านจะต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ